หนึ่งเป็นแน่แท้
พวกเราคือ number one
ใช่แล้วเพราะเราคือ number one number one number one one one
อีกแล้ว
ยังไงยังไง ยังไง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  นะ
ดีดีลูกดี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  นิดเดียวนิดเดียวจะได้แล้วนิดเดียวได้ไหม ได้ไหม
ยังไงยังไงเฮ้ย เอาเลย สองคนเหรอสามคน ยังไง ยังไง ฮิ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 อิจะอิจะอิอิอิ เอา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 จะดูว่าอาจารย์จักรพงศ์นั้น train มาดีหรือเปล่า จะรูดได้หรือเปล่า ฮิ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 ไปไปมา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 
พบมาสองทับเจ็ดมาแล้ว
ยังไงยังไงยังไงได้ไหม อาจารย์อมรรัตน์ train มาจนขาอ่อนเลยใช่ไหมลูก
ใจเย็นใจเย็น
ยังไง
ยังไม่จับเวลายังไม่จับเวลา
ก็มาดิก็มาดิ ชื่อนี้มาในทีมบัวขาวสาวประมุขบัวสาวขาวประมุข
มาแล้วครับสามสามครับรอบนี้สั่นกระดิ่งได้หรือเปล่านะครับ
จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าอย่าละไอ ของเขาดีจริงๆของเขา
เอาแล้วครับว่าไงครับว่ายังไง ว่ายังไงครับสามารถว่ายังไง
จะได้หรือไม่จะได้หรือไม่ จะได้หรือเปล่า ดังดังงงแงดังดังงงแงจะขึ้นได้หรือเปล่าไอ้ยา เราในห้องนี้อาจารย์ปัทมพรตาแก้วเป็นผู้ส่งเพลงมาอย่างดีโดยการตีต้นโหนด
ใจเย็นนะครับ อย่าให้คนเดินถึงเท้าถึงพื้นนะครับถ้าเท้าถึงพื้นเราหลับแพ้
ใช่แล้ว ยังไงยัง ไง
ใจเย็นลูกใจเย็นยังไม่ถึงเวลา
ยังไง ยังไง เข้าซ้ายอีกเข้าซ้ายอีก
นิดเดียวครับนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ทีมนี้จะเป็นทีมม.3/8 เจเล็กสั่งลุยเจเล็กมาเองไอ้ยาไอ้ยา มา น้ำส่งและผู้ที่อยู่ในสนามแข่งขันนะครับ
ใจเย็นใจเย็น เอาเลยลูกเอาเลย
วันนี้ในการวิทยากรของเรามีการจัดกิจกรรมบุญศาสตร์เดือน10นะครับกิจกรรมบุญศาสตร์เดือน10นะครับเป็นการกิจกรรมปีนเสาน้ำมันซึ่งกิจกรรมในวันนี้เราจะเริ่มกันร่วมกันนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาทุกคนนะครับไปร่วมกันนะครับ ทุกคนครับวันนี้บรรยากาศในงานที่ผ่านมาในช่วงเช้านั้นจะเป็นกิจกรรมเลี้ยงขนมนะครับเป็นขนมไทยมีการทำขนมลานะครับมีการทำปักนะครับต่างๆและมีการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีกิจกรรมร่วมกันต่างๆและเราที่แห่มาไปวัดนาเรียกจีเอ็มเอไอตา วัดมากเลยไม่ทัน
ตอนนี้บอ
ยังไงก็มาดีหูหู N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  อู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 
1669กดครั้งแล้วก่อนด้วยนะ
ยังไง ยังไง เรามีทั้งหมดกี่รอบครับในการแข่งนี้
มีทั้งหมด3รอบครับใช่แล้วครับผม
3 รอบ โมครับโมโมโม
ม.4 ก่อนใช่ไหมครับโอเคครับถ้าม.4 พร้อมแล้วเชิญทีมจากม.4/2 ครับ
กิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียนที่ของเราจัดขึ้นมานะครับ จะยังไงจะยังไงจะยังไงได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ได้ที่หนึ่งเป็นแน่แท้
พวกเราคือ number one
ใช่แล้วเพราะเราคือ number one number one number one one one
ต่อไปครับห้องม.4/3
โอ้ โอ้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้รู้กันจะเป็นยังไงจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่ายังไงยังไงยังไงและยังไง คอแห้งมากเลยน้ำไม่มีเลย เอ้ย ยังไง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 
6 6 2 3มาเลย
มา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 จิกเดวเดวจิกเดวเดวจิกเดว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 หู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 เดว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 จิกเดวจิกเดวจิกเดวเบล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 เดว
6-1ครับ6-1มาเลย
โอ้ ค่ายงัวสอพันรามค่ายงัวสองพันราม จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า
ใช่มวยอะไรนะ
ค่ายงัวสองพันราม ห้องนี้พี่รุ้สั่งมาเองพี่รุ้สั่งลุยค่ายงัวสองพันราม
ดีๆนะครับ
โอ้ นักกีฬากระเดวจะกระเดวแบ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 วจะกระเดวเบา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  บัมบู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 บัม จะกระเดวแบวแบวบา ยังไง
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ใจเย็นๆตั้งสติ
น่าจะได้ยินดนตรีอาจารย์นั่นแหละ
ได้ยินเสียงดนตรีหมายความว่าปีนกันไม่รอดเลยทีเดียว
มาเลยครับใจเย็นครับค่อยๆไป วางแผนดีๆวางแผนดีๆ
ยังไงยังไงยังไง
เอายังไง
อีกแล้วยังไงยังไง ยัง ทีนี้เราแพ้เลยนะ
โอเค ไม่เป็นไรครับผมให้ของห้อง6/2ให้ครับ
ปีหน้าบอกอาจารย์เจนกีฬาให้ไปเทรนมาใหม่นะครับสำหรับค่ายมวยสอพันลาม